ครับตัวนี้เป็นตู้ Pilot นะครับ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนกุญแจฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้นะครับ กุญแจฉุกเฉินนะฮะสมมุติว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเราก็บิดแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกมือจับได้เลย นะครับ
อ๋อสองคู่
ใช่ครับมันต้องใช้ของมือนะครับเนี่ย เปิดมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็วิธีการตั้งรหัสนะครับ ตัวนี้ผมเซตไว้ที่1นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนรหัสเราก็มาตั้ง นะครับมากดข้างในนะครับ ใช้อะไรจิ้มเข้าไปจะดังติ๊ดๆนะครับ แค่นั้นนะครับพอติ๊ดๆเสร็จแล้วเราก็มามันจะขึ้นเซต C1 นะครับเราก็ตั้งตัวนี้ผมตั้ง 1 2 3 4 จากนั้นเราก็กดสี่เหลี่ยมยืนยันแค่นี้ฮะจะขึ้น C1 in แค่นั้นนะฮะแล้วเราก็มาลองดู แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ตัวถ่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ถ่าน นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นอังคาไล นะครับ
โอ้ดีนะเขาคีบไปให้ด้วย
นี่ครับ ก็ควรใช้เป็นอังคาไลเปลี่ยนทุก1ปีนะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Sharp Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับ หรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ